มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไปต่อไม่ไหว ปิดกิจการ เจ็ดร้อยสิบเก้า โรงงาน แรงงาน สามหมื่น คน เคว้ง การแพร่รอบสองของโควิดนั้นได้ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจอย่างหนักหน่วง โรงงานอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากไม่สามารถเปิดดำเนินการต่อไปได้ หลายโรงต้องลดกำลังการผลิตลง บางแห่งต้องใช้วิธีการควบคุมยุบย้ายโรงงาน โดยล่าสุดในปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาโรงงาน แมรี่กอดจิวเวลรี่ไทย ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ได้ปิดโรงงานแล้วก็ย้ายไปรวมกับโรงงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแทน เพื่อลดต้นทุน ล่าสุดนะคะ กรมโรงงานอุตสาหกรรม ได้รายงานปี สองห้าหกสาม มีการแจ้งปิดโรงงานไปทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเก้า แห่ง คนงาน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คน เงินลงทุนรวมนะคะ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดสามสิบ ล้านบาท ถือเป็นกำลังเครื่องจักรรวม หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ แรงม้า โดยประเภทกิจการที่มีการปิดสูงสุด ห้า อันดับแรกได้แก่ ผลิตภัณฑ์พลาสติก หกสิบสี่ โรงงาน จำนวนแรงงาน สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คน เงินทุน หนึ่งพันห้าร้อยสอง ล้านบาทค่ะ รองลงมาก็คือ ผลิตภัณฑ์จากพืช หกสิบสอง โรงงาน แรงงาน ห้าร้อยแปดสิบห้า คนนะคะ เงินทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ผลิตภัณฑ์โลหะ ห้าสิบแปด โรงงาน แรงงาน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ คน เงินทุนนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท อุตสาหกรรมอาหาร ห้าสิบสอง โรงงานนะคะ แรงงาน สามพันห้าร้อย คน เงินทุน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่ ล้านบาท และผลิตภัณฑ์โลหะ ห้าสิบสอง โรงงาน แรงงาน เจ็ดร้อยแปดสิบหก คน เงินทุน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ ล็อกดาวน์ทำโรงงานอาหารปิดกิจการนะคะ นายวิสิทธิ์ ลิ้มลือชา ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือว่า สอท และนายกสมาคมอาหารสำเร็จรูปแห่งประเทศไทย กล่าวว่าอุตสาหกรรมอาหารที่มีการปิดโรงงานเป็นจำนวนมาก แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีการเปิดโรงงานใหม่มากเช่นกัน เนื่องจากเป็นธรรมชาติของอุตสาหกรรมนี้ ที่ส่วนใหญ่จะเข้าง่ายและออกง่ายค่ะ ในปีที่ผ่านมาหลายโรงงานปิดไปก็มีผู้ประกอบการบางส่วนหันมาเข้าทำธุรกิจอาหาร เพราะว่าเป็นสินค้าที่ยังไปได้นะคะ โดยผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอาหารเองก็มีการใช้กำลังผลิตอยู่ประมาณที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อย เทียบกับบางอุตสาหกรรมจะมีการใช้กำลังการผลิตมากถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยกลุ่มประกอบการหลักที่ปิดกิจการไปนะคะ น่าจะเป็นผู้ผลิตสินค้าแล้วก็วัตถุดิบ เพื่อป้อนให้กับธุรกิจภัตตาคารร้านอาหารและก็โรงแรมในประเทศ ซึ่งตลาดนี้ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ของประเทศ ทำให้มีการเดินทางท่องเที่ยว กระทบต่อโรงงานกลุ่มนี้นะคะ มีสัดส่วน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งอุตสาหกรรม ซึ่งในรายที่ปรับตัวไม่ได้ก็ต้องหยุดไปนะคะ ส่วนที่ปรับตัวได้ก็จะหันไปขายผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็ผลิตภัณฑ์เพื่อขายเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ขณะที่โรงงานที่ผลิตอาหารเพื่อการส่งออกบางราย ได้รับผลกระทบจากเดิมอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยลบที่เกิดขึ้นมานานแล้ว และมาเผชิญกับโควิด สิบเก้า อีกค่ะ สถานการณ์โควิดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมอาหารมีทั้งวิกฤตแล้วก็โอกาส อย่างกลุ่มอาหารสุขภาพแล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงเติบโตมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าคนหันมาใส่ใจด้านสุขภาพ การทำงานที่บ้านมีการซื้อวัตถุดิบจากซูเปอร์มาร์เก็ตไปปรุงเองและอยู่บ้านเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนนะคะ ทำให้อาหารสัตว์เลี้ยงไปได้ดีแล้วก็มีราคาที่สูงด้วยค่ะ ขณะที่นายนาวา จันทนสุรคน ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเหล็ก สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กล่าวว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการปิดโรงงานที่ผลิตเหล็กไปจำนวนหนึ่ง ส่วนใหญ่เป็นผู้ผลิตเหล็กเส้นแล้วก็เหล็กข้ออ้อย เป็นผลมาจากการเกิด oversupply เหล็กล้นตลาดจาก หนึ่งจุดสอง ล้านตันนะคะ เป็น สาม ล้านตัน ประกอบกับกระทรวงอุตสาหกรรมออกประกาศห้ามเปิดโรงงานเหล็กเส้นในไทยเป็นระยะเวลา ห้า ปี ราคาเหล็กตกลงมามาก และลูกค้าได้รับผลกระทบค่ะ แต่ว่าแนวโน้มของอุตสาหกรรมเหล็กต่อจากนี้ไปจะมีโครงการเมกะโปรเจกต์นะคะ จากรัฐที่ทยอยออกมาและส่งผลให้ปริมาณของการใช้เหล็กในประเทศเพิ่มขึ้น แต่ว่าขณะเดียวกันหากยังมีการปิดโรงงานเหล็กเพิ่มขึ้นอีก น่าจะกังวลว่าเหล็กในประเทศจะไม่เพียงพอต่อความต้องการ และท้ายที่สุดไทยจะต้องนำเหล็กเข้าจากต่างประเทศมาแทนค่ะ การเลิกจ้างและการปิดโรงงานในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามาจากสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ผลกระทบจากโควิดเป็นปัจจัยหลักนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หากอยากให้คิดว่ายังมีโรงงานที่เปิดอีกมากมาย แรงงานเหล่านี้ยังคงมีโอกาสทำงานในที่ใหม่ๆได้ ทางนี้นะคะ ในปี สองห้าหกสี่ เชื่อว่าแนวโน้มการตั้งโรงงานจะยังสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ การลงทุนในไทยจะยังเป็นตัวหลักและเกิดการผลิตความคึกคักภายในประเทศยังคงมีอยู่ นายประกอบกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ